คู่รักคู่นี้เข้าพิธีวิวาห์แล้ว หลังคบมา 13 ปีซุปตาร่วมยินดีเพียบ ต้องขอแสดงความยินดีกับคู่รัก พี่กู้พี่นัท เบื้องหลังของวงการบันเทิง ที่วันนี้เข้าพิธีวิวาห์แล้วหลังคบหากับหวานใจมานานกว่า 13 ปี โดยมีคนบันเทิงร่วมงานเป็นสักขีพยานรักจำนวนมาก เช่น ณเดชน์ คูกิมิยะ และเจมมา พร้อมผู้ใหญ่หลายคน โดยทางด้านคุณแม่ของหนุ่มณเดชน์โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวแอดคอยุงบอกว่า ขอแสดงความยินดีกับพี่กู้กะพี่นัทด้วยนะคะ ขอให้รักหวานชื่นยั่งยืนมั่นคงร่ำรวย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  ตลอดไปและแม่ขอให้พี่กู้กะพี่นัทขอให้ใจเสมือนลำธารขอให้สังขารเสมือนขุนเขาขอให้คู่ชีวิตเสมือนกระจกเงา ขอให้สายเลือดคู่บ่าวสาวเป็นแสงเทียนนะคะ สุขสันต์วันวิวาห์นะคะแอดกูคานุตแอดกูกิมิยัส ในขณะที่หนุ่มเจมโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวแอดเจมเจมสมะบอกว่า Congratulations my bro and sis on their special day love you both เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกนุษ new chapter.